อนุกรรมาธิการปฏิรูปพลังงานเสนอให้ประชาชนผลิตไฟฟ้าใช้เองจากพลังงานแสงอาทิตย์ ขณะที่กรรมาธิการปฏิรูประบบสาธารณสุข เสนอให้ประชาชนมีส่วนร่วมและสามารถเข้าถึงบริการทางสาธารณสุขที่มีคุณภาพได้อย่างเท่าเทียม ศาสตราจารย์ดร.ดุสิตเครืองาม คณะอนุกรรมาธิการปฏิรูปพลังงานทดแทน พลังงานหมุนเวียนและอนุรักษ์พลังงาน และนายธร ธำรงนาวาสวัสดิ์โฆษกคณะกรรมาธิการแถลงว่าที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์ให้มีการติดตั้งระบบการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ภายในอาคารและสิ่งปลูกสร้าง ในส่วนของครอบครัวหรือ Solar Roof แบบ Not Meter เพื่อให้แต่ละบ้านสามารถผลิตไฟฟ้าใช้ในครัวเรือนได้เอง ส่วนที่เหลือก็สามารถจำหน่ายให้การไฟฟ้าได้ โดยเชื่อว่าการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ จะส่งเสริมให้เกิดการออมทรัพย์ การอนุรักษ์พลังงาน และการสร้างแรงงาน
นั่นก็คือให้ใช้ไฟฟ้าภายในบ้านภายในอาคารตัวเองก่อน แล้วก็ไฟฟ้าที่เหลือเท่านั้นที่จะไหลย้อนขึ้นเสาไฟฟ้าไป นะครับ นี่เป็นที่มาของคำว่า net meter net แปลว่าไหลเข้าบ้านก็ได้ ไหลออกไปจากบ้านก็ได้ นะครับ ตรงนี้เราเชื่อว่าในอนาคตอีก 10 ปี 20 ปี จะทำให้เกิดการติดตั้ง solar roof ไม่ว่าจะ อยู่บนหลังคาบ้าน หรือว่าอาคารธุรกิจ โรงแรม โรงพยาบาล โกดัง อาคารอุตสาหกรรมเนี่ย น่าจะเกิดขึ้นนับแสนนับล้านหลังในอนาคตได้ ตรงนี้จะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยได้มี การใช้ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งมีอยู่เหลือเฟือในประเทศไทย
เพราะฉะนั้นคณะกรรมาธิการก็เลยคิดว่าในส่วนของครอบครัวซึ่งหลังคาบ้านเรือนมีอยู่มากมายเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถผลิตไฟฟ้าในครัวเรือนได้ใช้ในครัวเรือนจำหน่ายกลับสู่ระบบเนี่ยด้วยระบบของพลังงานแสงอาทิตย์แบบใหม่เซลล์ผลิตไฟฟ้าแบบใหม่เนี่ยที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมเป็นอย่างมากนะครับก็จะช่วยให้ประเทศไทยมีความก้าวหน้าและสามารถที่จะ นำพา ความมั่นคงทางพลังงานลดผลกระทบในเรื่องของภาวะโลกร้อนลดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากการผลิตโรงงานขนาดใหญ่และอื่นๆอีกมาก
ในส่วนของกรรมาธิการปฏิรูประบบสาธารณสุข นางพรพันธ์ บุญยรัตน์พันธ์ ประธานคณะกรรมาธิการ แถลงว่าได้เสนอขยายบริการสาธารณสุข เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการบริการที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมกัน และต้องคุ้มครองผู้เสียหายจากการรับบริการตามมาตรฐานวิชาชีพ โดยรัฐต้องมีหน้าที่ดูแลส่งเสริมสุขภาพ ส่วนตน ครอบครัวและสังคม ส่วนการพัฒนาการแพทย์แผนไทย รัฐต้องสนับสนุนส่งเสริมคู่ขนานไปกับการแพทย์แผนปัจจุบัน นอกจากนี้การเสนอข้อยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้านสาธารณสุขประชาชนจะต้องได้ประโยชน์ในเรื่องลดความเหลื่อมล้ำการมีส่วนร่วมของประชาชนรวมไปถึงสิทธิและหน้าที่ของพลเมืองด้านสาธารณสุขและการคุ้มครองด้านสุขภาพแก่ประชาชนอย่างยั่งยืนส่วนนายพิพัฒน์วรสิทธิดำรงนายกสมาคมข้าราชการส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยเข้ายื่นหนังสือต่อคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญผ่านพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชโฆษกกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญถึงการปฏิรูปการปกครองส่วนท้องถิ่นหลังจากที่ได้รวบรวมความเห็นข้อเสนอแนะจากผู้บริหารท้องถิ่นทั่วประเทศโดยมีข้อเสนอให้ยกฐานะองค์กรบริหารส่วนจังหวัดที่มีความพร้อมขึ้นเป็นจังหวัดจัดการตนเองและมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดรวมถึงยกฐานะองค์การบริหารส่วนตำบลทั่วประเทศขึ้นเป็นเทศบาลให้ผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นมาจากการเลือกตั้งโดยตรงในระบบเขตเดียวเบอร์เดียวโดยสมาชิกมีจำนวนตามสัดส่วนของขนาดและประชากรในวันที่ 11 ธันวาคม 2557 สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.มีวาระพิจารณาร่างพรบการยางแห่งประเทศไทยซึ่งเลื่อนมาจากวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยเปิดทางให้เกษตรกรชาวสวนยางร่วมเป็นกรรมาธิการเพื่อพิจารณารายละเอียดของร่างกฎหมาย นายอำนวยปฏิเสรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อภิปรายชี้แจงหลักการและเหตุผลของร่างพรบการยางแห่งประเทศไทยพร้อมระบุยางพาราและผลิตผลจากยางพารามีความสำคัญกับเศรษฐกิจของประเทศและประชาคมโลกจึงถือเป็นความสำคัญยิ่งที่จะส่งเสริมและสนับสนุนเกษตรกรและผู้ประกอบกิจการและเชื่อมั่นว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการบริหารจัดการวิจัยพัฒนาและรักษาเสถียรภาพของราคายางพาราได้ขณะที่สาระสำคัญของร่างกฎหมายเห็นควรยกเลิกพรบที่เกี่ยวข้องกับการตั้งกองทุนและองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องและกำหนดให้จัดตั้งองค์กรกลางคือการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.เพื่อรับผิดชอบดูแลและบริหารจัดการอย่างครบวงจรจัดตั้งกองทุนพัฒนายางพาราและจัดตั้งคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทยเพื่อทำหน้าที่ประสานการศึกษาวิจัยพิจารณาและแก้ปัญหากรณียางพาราอย่างทั้งระบบทั้งนี้ด้วยการเคลื่อนไหวและการส่งหนังสือคัดค้านร่างกฎหมายฉบับนี้ทำให้ครม.และสนช.ประสานรับฟังแนวทางต่างๆโดยคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการสภานิติบัญญัติแห่งชาติจึงเห็นควรให้รับหลักการร่างกฎหมายพร้อมเปิดทางให้ตัวแทนเกษตรกรชาวสวนยางร่วมเป็นกรรมาธิการในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างกฎหมายด้วยขณะที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในวันที่ 11 ธันวาคม 2557 นี้ ยังคงพิจารณาผลการดำเนินงานของคณะอนุกรรมาธิการสารัฐะโดยนายไพบูลย์นิติตะวัน ประธานอนุกรรมาธิการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ และทบทวนภารกิจองค์กรอิสระ คณะที่ 8 ภาค 3 หมวด 2 ชี้แจงข้อเสนอตามมติว่ายังคงให้กกต.และปปช.เป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ พร้อมกันนั้นจะเสนอให้ปรับเปลี่ยนวาระการดำรงตำแหน่งให้เหลือเพียง 5 ปี และเห็นควรยุบปปช.จังหวัด แต่เสนอให้จัดตั้งสภาตรวจสอบภาคประชาชนของแต่ละจังหวัด และเพิ่มช่องทางให้องค์กรอิสระและประชาชน สามารถยื่นสำนวนฟ้องทางตรงไปยังศาลได้โดยไม่ต้องผ่านอัยการสูงสุด
และนี่คือทั้งหมดของรายการ Wisdom Talk ของเราในวันนี้ครับ ผมอัครพลทองธราดลพร้อมทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ